สวัสดีค่ะวิดีโอจัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการผลิตบัณฑิตครูที่มีคุณภาพสู่สังคมประกอบการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครูรุ่นที่สองข้าพเจ้านางสาวเอมิกาแก้วสว่าง คอมพิวเตอร์ครูเองเองวันนี้ก็มีเนะะื้อหาสนุกๆนำมาสอนเด็กๆกันด้วยนะคะไปรับชมกันได้เลยค่ะเข้าสู่นะคะบทเรียนกันนะคะเรื่องที่ครูเองจะสอนในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะนอกจากที่เราจะใช้เทคโนโลยีเป็นแล้วนะคะเราจะต้องรู้ ให้ปอดภยนั่นเองค่ะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษนะคะประโยชน์ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศช่วยให้ในปัจจุบันนี้อะไรอะไรก็ดูสะดวกสบายไปหมดไม่ว่าจะเป็นการเรียนการติดต่อสื่อสารการทำงานต่างๆซึ่งประโยชน์จะมีมากมาย หลายอย่างเลยค่ะและโทษของการใช้เทคโนโลยีสารสน,นเทศอาจจะมานนในกรณีที่เราเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว,ขอ,ตวของตัวเราเองให้คนลอื่นนั่นเองค่ะทำให้บุคคลอื่นเข้ามาใช้งานโดยนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายก่อนอื่นเรามารู้จักเกี่ยวกับ เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเทคโนโลยีสารสนเทศมีความจเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยเช่นการใช้คอมพิวเตอร์ในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเป็นต้นนะคะแต่จะมีบางคนนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเราควรเลือกใช้อย่างเหมาะสมและต้องรู้วิธีใช้อยา่างปลอดภัยด้วยนะคะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยสิ่งที่สำคัญเลยคือการตั้งรหัสผ่านคะ่ะทั้งในโทรศัพท์มือถือในแอปพลิเคชันต่างๆเราควรมีการตั้งรหัสผ่านนะคะอย่างที่สองคือการเิดแพร่ข้อมูลคะ่ะ เราไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเอมจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวซึ่งเนื้อหานะคะจะประกอบไปด้วยสาม่างค่ะหนึ่งข้อมูลส่วนตัวสองการขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว 3. อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะค่ะต่อมานะคะข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของลลบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะผูเองจะนำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูกันนะคะว่าข้อมูลส่วนตัวนั้นมีอะไรบ้างอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งคือเลขประจำตัวบัตรประชาชน2 ื่อู้ใช้และรหัสผ่สาน 3. เลขบัญชีธนาคาร 4. เบอร์โทรศัพท์ 5. รูปถ่ายส่วนตัวและ6ที่อยู่อาศัยของเราเองคะ่ะทั้งหกข้อนี้นะคะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่ควรจะนำไปให้บุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักดูนะคะต่อมาเราจะมาตอบคำถามค้าความจำกันนะคะแบบเด็ก ข้อมูลส่วนตัวเครื่องจักที่อยู่ออกมาดูคะตอบกันเลยน,นะคะค่ะต่อมาข้อที่สองนะคะคำถามถามว่าใครใช้คอมพิวเตอร์เป็นแบบอยู่ที่สุดี มาดูานนะคำตอบกัน,บนเลยนะคะค่าเด็กๆจุ่งกันมากเลยนะคะที่ตอบคำถามได้ถูกต้องผ่าองข้อเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูเองขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้น,นะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ